สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พามาชมแม่น้ำยาวอีกนะคะ ดวงอาทิตย์ตกน้ำอีกแล้วนะคะ ดวงอาทิตย์อยู่ในน้ำนะคะ เพื่อนๆว่าอะไรอยู่ในน้ำคะ ปลาหรือเปล่าคะเพื่อนๆ ช่วยกันดูหน่อยนะคะเพื่อนๆ เหมือนปลานะคะ ปลากำลังเล่นน้ำสนุกเลยนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำใหม่นะคะ ตอนนี้น่ะแม่น้ำยาวน้ำขึ้นเยอะมากค่ะ น้ำเต็มฝั่งเลยนะคะ ปลาก็คงเยอะนะคะ โชคดีจังเลยค่ะที่ได้มาถ่ายตรงนี้นะคะ ช่วยกันดูหน่อยนะคะเพื่อนๆว่ามันจะเป็นตัวอะไรคะ กำลังเล่นน้ำอยู่นะคะ คงจะดีใจมากนะคะ ได้น้ำใหม่นะคะแถวนี้ไม่ค่อยมีผักตบชวานะคะ ผักตบชวาจะไหลไปรวมอยู่ที่ตรงฝายนะคะ แต่มันก็จะมีกอบัวเป็นช่วงๆนะคะ ช่วยกันดูหน่อยนะคะว่าเป็นตัวอะไรคะ เขาคงจะดีใจมากนะคะ แหวกว่ายน้ำเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ พระอาทิตย์ก็ตกน้ำพอดีนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้ทางภาคเหนือจะมีพายุหลายวันนะคะ ฝนคงจะตกหลายวันติดต่อกันนะคะ ถ่ายตรงนี้นะคะ เผื่อมันจะเห็นอะไรบ้างนะคะ อาจจะเห็นปลากระโดด อาจจะเห็นกบ อาจจะเห็นเขียดนะคะ ลองดูอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ฟังเสียงนกไปด้วยนะคะ นกไม่ค่อยร้องดังเท่าไหร่นะคะ เหมือนเสียงกบนะคะเพื่อนๆหรือว่าอะไรอะ เสียงเมื่อกี้นี้ เพื่อนๆว่าเสียงอะไรคะ ถ้าพูดถึงความสำคัญของน้ำนะคะ น้ำเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับชีวิตทุกชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ ตลอดจนพืชนะคะ ถ้าขาดน้ำก็จะต้องแห้งเหี่ยว และเฉาตายในที่สุดนะคะ มนุษย์ต้องใช้น้ำนะคะ เราต้องช่วยกันรักษาแม่น้ำลำคลองให้สะอาดนะคะ อย่าทิ้งขยะหรือว่าสารเคมีที่มีพิษลงไปในแม่น้ำลำคลองนะคะ น้ำเป็นสิ่งจำเป็น ต่อการดำรงชีวิตอยู่ของสิ่งมีชีวิตมากนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าน้ำมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ หนึ่ง มนุษย์ใช้น้ำดื่ม น้ำชนิดนี้ต้องสะอาดปลอดภัย สิ่งเหล่านี้เริ่มสำคัญและจำเป็น มากขึ้น สอง มนุษย์ใช้ในบ้านเรือนนะคะ เช่นใช้อาบ ใช้ซักผ้านะคะ ใช้ปรุงอาหาร ชำระล้างถ่ายเทของเสีย กะกันว่าคนหนึ่งหนึ่ง ถ้าจะใช้น้ำให้พอดี จะต้องใช้น้ำร้อยลิตรต่อวันนะคะ ต่อไปเป็นข้อสามนะคะ ใช้ในด้านอุตสาหกรรมนะคะ ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมถ้าขาดแคลนน้ำมากนะคะ ก็อาจเลิกกิจการอุตสาหกรรมได้นะคะ ข้อสี่นะคะ น้ำเป็นที่อยู่อาศัยของปลาและสัตว์น้ำนะคะ ข้อห้าใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเช่นว่ายน้ำ พายเรือนะคะ ข้อหกใช้เป็นทางคมนาคมการขนส่งทางน้ำมีความสำคัญมากเพราะเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะคะ ข้อเจ็ดน้ำให้พลังงานอาจจะนำพลังงานไปใช้ในโรงงานโดยตรง หรือนำไปเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้านะคะ ข้อแปด น้ำใช้ในการเกษตรนะคะ เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ เพราะน้ำจำเป็นสำหรับความเจริญงอกงามของพืช ซึ่งหมายถึง พืชที่มนุษย์เพาะปลูกด้วยนะคะ น้ำที่ใช้ในการ เกษตรนี้นะคะ มีมากกว่าการใช้น้ำประเภทอื่นๆ น้ำเต็มฝั่งแบบนี้สวยมากนะคะเพื่อนๆ ลึกมากด้วยนะคะ เพราะเพิ่งขุดลอกไปนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ จะขุดลอกทุกปีนะคะ นี่ก็กอบัวนะคะเพื่อนๆ ตามมานะคะ น้ำเต็มฝั่งแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะคะ มาชมน้ำกันนะคะ แม่น้ำยาวนะคะ น้ำเต็มฝั่ง ตามมานะคะเพื่อนๆ วิวสวยมากเลยนะคะ บรรยากาศสวยเลยค่ะ ระวีชอบมากนะคะ บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่เดิมเมื่อกี้นี้นะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ตรงที่เหมือนจะมีสัตว์ แหวกว่ายอยู่ในน้ำเมื่อกี้นี้นะคะ ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ ยังมี สัตว์เล็กๆ ตัวอะไรไม่รู้นะคะ ว่ายในน้ำอยู่นะคะ จะเป็นปลาหรือเปล่าคะ น่าเห็นไหมคะเพื่อนๆ จะมีตลอดเลยนะคะ น่าจะเป็นปลาหรือเป็น เขียดเป็นกบนะคะ ที่มาว่ายน้ำแถวนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ Thanks for watching. กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ